บ้าน หรืออาคารที่มีปัญหา ท่อน้ำดีรั่วซึม นะครับ โดยเฉพาะบริเวณข้อต่อ ตำแหน่งที่เราซ่อมแซมได้ยากมาก อย่างเช่นตำแหน่งนี้นะมีการรั่วซึม เดี๋ยวเรามีวิธีแก้ไขครับ โดยไม่ต้องเข้าไปจัดการเขาด้านนอก แต่เราจัดการภายในแทนซึ่งน่าจะ ทำได้ดีกว่า ร่องรอยน้ำดี ที่เขารั่วซึม ลงมาที่พื้นด้านล่างนะครับ ก่อนอื่นเราทำการปิดวาล์วน้ำต้นทางนะฮะ ให้อยู่ในตำแหน่งปิดเพื่อไม่ให้น้ำไหลได้ ท่อน้ำดีดังกล่าวภายในอาคารก็จะฝังอยู่ในช่องฝ้า อย่างนี้นะครับเราต้องทำการเจาะ เพื่อเปิดเป็นช่อง service แล้วก็ใช้ช่อง service สำเร็จรูปซึ่งเดี๋ยวนี้มีขายจำหน่ายทั่วไปตาม ร้าน ขายอุปกรณ์ก่อสร้างใหญ่ๆฮะที่เป็น chain ไปหาดูได้ครับ ลักษณะเป็นดังนี้นะครับช่อง service สำเร็จรูปเป็นพลาสติกราคาไม่แพงครับ นี่นะครับ เมื่อเราทำการเจาะฝ้าจนได้ตำแหน่งเขาแล้วก็ เขาจะมีจุดยึดมาให้อยู่แล้ว แล้วก็มีสกรู สกรูนี่เดี๋ยวดูอีกทีนะว่าเราจะได้ใช้เขาไหม ครับ เมื่อยกแผ่น ก็จะเป็นโครงกรอบเขาอย่างลักษณะอย่างนี้ ทำการวัดความห่างโดยประมาณนะครับเพื่อให้ทราบระยะภายในช่องฝ้า อันนี้ได้ประมาณ106ครับ วัดความกว้างภายในช่องฝ้า ที่ระยะเท่ากันนะครับเพื่อแล้วมาร์กจุดไว้ เราทำการเจาะโดยใช้เลื่อยเจาะฝ้านะครับ แบบง่ายๆเนี่ย เป็นของที่มีติด บ้านอยู่แล้ว นะครับ ทำการเจาะโดย ยังไม่ต้องขยายขนาดช่องให้ใหญ่นะฮะ ใช้ช่องลองขนาดเล็กดูก่อนก็พอ นะครับ เมื่อ เจาะช่องฝ้าเป็นเล็กน้อย แล้วนะฮะเราจะเห็นว่า ตำแหน่งท่อน้ำดีอยู่ตรงไหน ชัดเจนนะครับ คือท่อเล็กครับ สังเกตดูนะครับ ช่อง service เนี่ย เขาจะมีกรอบนอก คือตรงนี้นะฮะ กับกรอบในที่เป็นตัวตำแหน่งจุดยึดกับโครงฝ้า ให้เรา ตัดช่องฝ้าเนี่ยให้มีขนาดเท่ากับ ช่องด้านในหรือกรอบในเนี่ยครับ ก็จะเวลาที่ปิดลงไปเนี่ยเขาจะ ลงได้พอดี อาจจะต้องมีตัด โครงฝ้ากรอบในได้บางส่วนออกนะครับเพื่อ ให้เขาล้นหรือ พ้นหรือว่าเลี่ยง โครงฝ้าเดิมได้ มันก็จะลงได้พอดี ตัวนี้นี่ขนาดเขา 47 คูณ 47 นะฮะ โดยประมาณเซนติเมตรหน่วย ครับเรา ตีโครงฝ้าให้เท่ากับกรอบใน ของช่อง service นั้นที่เป็นพลาสติก แล้วก็ทำการขยายขนาดเพื่อจะได้ maintenance หรือซ่อมเขาง่ายขึ้น ตอนที่ขยายขนาดนี้จุดที่ต้องระวังนะฮะว่า ต้องดูว่ามีสายไฟเดินอยู่ภายในไหม อย่าให้เลื่อยไปโดนหรือสัมผัสจนขาดนะครับ อันตรายมาก อันนี้ต้อง ไปคือง่ายๆสุดก็ใช้มือคลำ ดูเอาค่อยๆไล่ไปนะครับ เพราะจุดที่เราต้องการดูแลคือเรื่องระบบน้ำแต่เราต้องเร่งระบบไฟเพื่อความปลอดภัยครับ เอาละครับ เราก็ได้ช่องฝ้าพอประมาณที่จะซ่อมแซมเขาได้ ต้องเข้าใจธรรมชาติอย่างหนึ่งนะฮะเวลา ทำงานซ่อมแซมผ่านฝ้าเนี่ย ฝ้าเดิมมันต้องถูกทำลาย แล้วก็ ฝ้าใหม่จะต้องไป จัดหาซื้อหรือถ้ามีเดิมอยู่ก็ไม่เป็นไรครับ มันจะเป็นแผ่นเดียวบางรายเขาก็แบ่งขายมาก็มี หรือเป็นชนิดมีลวดลายงานศิลป์ก็มีขายอยู่นะฮะสวย แต่กรณีของเราเนี่ยเราใช้ช่อง service สำเร็จรูป ซึ่งก็มีทุกอย่างให้ครบแล้วทั้ง กรอบแล้วก็ ตัวฝ้าเทียมที่ อยู่ในชุดเขา ทำการเจาะตำแหน่งที่ควรจะเป็นด้วยเครื่องเจาะกระแทกอย่างนี้นะครับ ไม่ต้องใช้ตัวใหญ่ก็เจาะได้แล้วครับผนัง ครับเราตัดเจาะทะลุกำแพง ผนังนะฮะ ได้ประมาณเท่านี้ก็พอแล้วนะครับ ก็จะสังเกตว่าท่อเริ่มเป็นอิสระ เดี๋ยวเราไปเลือกตำแหน่งตัดท่อฮะ สองฝั่ง นี่นะครับท่อเขาเริ่มขยับได้แล้ว ก็หมายถึงตัดต่อเพื่อเอาออกได้ วัสดุที่เราใช้ก็มีแค่นี้เองนะครับ คือท่อเลือกใช้ PVC ขาว ท่อตรงนะครับ แล้วก็ข้อต่อตรง 2 ชิ้น งอ 90 องศาอีก 2 ชิ้น แล้วก็กาว ยาท่อ PVC ครับ ก็มีเพียงเท่านี้เอง ทั้งหมดนี้ก็คือใช้ขนาดเดิมนะคือเป็นท่อน้ำ4หุ่น เราเลือกใช้สีขาวเพราะว่าเนื้อเขาจะมีความหนากว่าสีฟ้าครับจะทนทานกว่า แต่ราคารวมแล้วก็ไม่ถือว่าแพงนะฮะ ก็อยู่ในเกณฑ์หลัก 200-300 บาทตรงนี้ครับ ก็ประมาณนี้ก็ซ่อมแซมงานได้แล้ว เราตัดท่อ ด้านนอก ด้วยเลื่อย PVC ธรรมดาก็ได้นะครับ ไม่ต้องใช้ครีมตัดท่อก็ได้ ด้านในก็เช่นกันครับ เลือกหาตำแหน่งแล้วตัดท่อ ด้วยเลื่อยตัดท่อ PVC ปกติ พอตัดเสร็จแล้ว เราขัดปลายเขาหน่อยนะครับ เพราะจะมีเศษจากการตัดเป็นเศษเล็กๆให้ขัดแล้วก็เช็ดออกครับ เพราะนั้นมันจะไป รบกวนกาวที่เราสมานท่อ บางกรณีเราสามารถจุ่มตัวท่อลงในกาว ประสานท่อได้โดยตรงเลยนะครับ อย่างเช่นอย่างนี้ บางกรณีเราก็ต้องทาสด อีกแบบหนึ่งนะครับ ต้องใช้ทาเอา จุ่มไม่ได้อย่างเช่นนี้ เอาละครับ ตอนนี้ในส่วนท่อ PVC ก็เสร็จหมดแล้วนะครับ ทั้งในและนอกอาคารเห็นไหม ก็เหลือแต่การทำช่องปิดด้วย ช่องสวิต ก็จบงานแล้วครับ เดี๋ยวเรามาอุดปูนยาแนว สีขาวด้านนอกธรรมดาเนี่ยครับ ก็ อุดรูที่เราเจาะไว้อะ ก็จะเรียบร้อย ท่อ PVC เก่าที่ตัดออกแล้ว ควรจะทิ้งไปเลยนะฮะ หรือขายจำหน่ายเป็นรีไซเคิล เพราะว่าเขามีอายุของเขา จะไม่คงทนเท่าเดิมฮะเราเปลี่ยนของใหม่เข้าไปแล้วเราทิ้งของเก่าไปเลยดีกว่า ส่วนตัวตัดท่อ PVC ลักษณะนี้นะฮะ ถ้าตัดท่อเก่าก็มีโอกาสทำให้ ท่อ ตรงรอยตัดน่าจะไม่กลม เพราะว่าความที่เขาบอบบางแล้วก็มีอายุแล้ว นะฮะบางกรณีนี้เราใช้เลื่อยตัดเอาจะดีกว่า อย่างเช่นที่ สาธิตไปก่อนหน้านี้ เมื่อเราเปิดช่อง ที่เราทำการวัดและตีขนาดไว้แล้ว โดยสมบูรณ์ก็จะได้ประมาณอย่างนี้นะครับ เดี๋ยวจะเห็นว่ามีโครงของฝ้าอยู่ เดี๋ยวเราต้องเอาตัว ช่องสวิตนะครับ มาวัดขนาดแล้วก็ตัดต่ออีกนิดหน่อยก็เสร็จแล้วครับ เรานำกรอบที่ตัดต่อแล้วมาใส่โครงฝ้านะครับ ช่องที่เจาะไว้ นะครับ สุดท้ายก็เสร็จแล้วเห็นไหมครับ เป็นช่อง service ที่สวยงามใช้ได้เลย เราทาสีได้นะครับ ถ้าอยากให้ อากาศสะอาดขึ้น ท้ายสุดคลิปนี้ขอบคุณมากนะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับ ขอบคุณมาก สวัสดีครับ